สวัสดีจ้า น้องไบร์ทตื่นมาแล้วนะครับ ก็มาเล่นตวยแม่เปิ้นนะครับ อยู่ในคอกนี้นะครับ โอ้ วันนี้นะก็โอเคหน้อยนึ่งนะครับ บ่ได้ไข้ละเนาะ วันก่อนนี่ก็ถือว่าไข้อยู่นะครับ กิ๋นยากิ๋นหยังไปก็แควนมาแล้วนะครับ น้องไบร์ทนี่ก็ถือว่าเก่งนะครับเนาะ บ่ค่อยเป๋นหยังหลายนะครับ ตื่นมาเสร็จนี่ก็ร่าเริงนะครับ เดินไปเดินมา เดินไปเดินมานะครับ แม่บ้านมากวาดบ้านกวาดหยังเนาะ น้องไบร์ทนี่นะครับ เดิน บ่ฮู้วันค่ำวันค่ำ ตึงบ่ฮู้จักหยุดจักหย่อนนะครับ ผมนี่เจ็บแอวเลยนะครับ ต้องประคองเนาะ กั๋วครับ มันเตื้อก็อันเนี่ยครับ อย่างตี้หันนะครับ เตื้อยกน้ำพ่อง ยกหยังพ่องนะ อู้ ตั๋วน้อยเดียวนี่นะครับ เยียะหมด ยกหมด มันเตื้อนมครับ นมวางไว้ก็ยกหื้อหมดนะครับ อันหยังตี้หนักๆ นี่ก็ยกนะ ก็พยายามจะบ่หื้อลูกเยียะนะครับ หันหยังนี่เปิ้นดึง ดึง ดึงคว้านะครับเนาะ วัยนี่ถือว่าเป๋นวัยก่ำลังซนนะครับ ก็ป่อยลูกเนาะ ทำต๋าม มันเตื้อขึ้นคันไดแหมนะครับ โอ้ นะ เยียะขึ้นคันได ก้าวขึ้นคันได เยียะนั่นเยียะนี่นะครับ ใค่เยียะหมดนะครับเนาะ อันนี้ก็หื้อกิ๋นกล้วยตื่นเจ๊ามานะครับนะ ถ้าได้อยากเข้าเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็อันพายุเข้านะครับ วันตี้ 12 ถึง 14 นะครับ วันนี้วันตี้ 14 เนาะ โอ้ อันนี้เป๋นคลิปตี้อันอัดไว้นะครับ บ่ได้ลงนะครับ ฝนตกครับ ตั้งแต่เมื่อคืนมา ผ่อได้ยั้งก่อนะครับเนาะ วันก่อนอันเขาเล่นปี๋ใหม่ก็บ่ได้เล่นนะ ผมก็ขับรถไปผ่อนะ ยังมันฝนตกนะครับ เขาก็บ่ได้เล่นให้สักกำนะ ผ่อวันนี้เนี่ยจะได้เล่นก่อจ้านะครับ มาผ่อหลังบ้านเนาะ ยายเปิ้นเยียะหยังกิ๋นจ้านะ ยายเปิ้นก่ำลังอันจะต้มนะครับ มะแปบ มะถั่ว มะแขว้งนะครับ ต้มผักนะครับเนาะ แล้วก็จี่พริกเนี่ยเปิ้นจะต๋ำนะครับเนาะ ต๋ำมะถั่วมะแปบเหมาะขนาดนะครับ เนี่ยครับ แล้วจ่าวให้เนาะ แล้วแหมเมนูนึ่งนี่จะเป๋นแก๋งป๋านิลนะครับ ใส่ผักบุ้งเนาะ อันวันนั้นยายนะครับ ยาย บ่ใจ้ยายนะ ย่าเปิ้นเตรียมผักบุ้ง เตรียมอันป๋านะครับเนาะ ไปหื้อนะครับเนาะ เอาไปหื้อแก๋งบ้านยายเน่อ อี้นะ มาหื้อน้องไบร์ทนะครับ แล้วก็อันยายเปิ้นก็แก๋งเนาะ แก๋งส้มผักบุ้งนะครับ แล้วก็บอกว่ายายนะ จ่งป๋าหื้อน้องไบร์ทสักตี๋นเน่อ เอาไปทอดกับข้าวนะครับ ยายก็ทอดหื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ กับข้าววันนี้ก็จะมีอันป๋าหมึกแห้งนะครับ ปู่เปิ้นเอาหื้อเนาะ ป๋าหมึกแห้ง มีผักลวกของน้องไบร์ท มีอันแก๋งผักบุ้ง แล้วก็ต๋ำมะถั่วมะแปบนะครับ แล้วจ่าวน้ำมันหื้อ อู้ หอมขนาด ยายเปิ้นจ่าวเนาะ อันนี้ก็กิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ วันนี้ผ่อเนาะครับ จะได้เล่นสงกรานต์ก่อจ้านะ วันนี้ก็แต่งตั๋วเรียบร้อยนะครับ ว่าจะไปแอ่วเล่นน้ำกั๋นเนาะ ว่าจะได้เล่นก่อนะครับ นี่ก็เติมพลังกั๋นก่อนนะครับ ยายเปิ้นไปวัดปู๊นนะ ยังบ่มาเตื้อนะครับ มันก็เลยกิ๋นข้าวกั๋นสามคน ปี้กะทิก็ไปไหนฮู้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยจะไปบ้านดูนะครับ ไปบ้านปู่บ้านย่าเนาะ ไปเล่นตวยอัน พอดีอันหลานนะครับ หลานสาวเนาะ น้องผิงผิงนะครับ เปิ้นมาแล้วก็จะปิ๊กวันนี้แล้วนะครับ ยังบ่ได้ไปแอ่ววันนั้นไปแอ่วรอบละ ยังบ่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เนาะ อู้ เปิ้นเล่นกั๋นม่วนขนาดนะครับ วัยก็ไล่เลี่ยกั๋นนะครับ บ่ได้ห่างกั๋นมากมายนะครับ เดี๋ยวบันเทิงขนาดนะครับ ปะกั๋นนี่ตึงวิ่งตึงหยังกั๋นนะครับ กอดฟัดฟัดเหวี่ยงกั๋นขนาดนะครับ เป๋นผู้หญิงตึงกู้นะครับ นะครับ น้องไบร์ทกับผิงผิงเนาะ เดี๋ยวจะไปนะครับ รอกิ๋นข้าวกิ๋นตาอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปแอ่วนะครับ ผ่อกำลังผ่อมันจะผ่ออากาศอยู่ว่าอากาศเป๋นจะใดพ่องวันนี้นะครับเนาะ สีท่าวันนี้ฝนถ้าจะบ่ตกครับ ถ้าจะได้เล่นน้ำอยู่นะครับ วันนี้นะครับ น้องไบร์ทก็กิ๋นผักแบบอร็ดอร่อยเลยนะครับ โอ้ เปิ้นบ่ได้กิ๋นผักเมินเนาะ แม่บ้านเปิ้นไปกาดตะวานะครับ ก็ไปซื้ออันผักกาด ซื้อแครอท ซื้อหยังมาลวกหื้อลูกนะครับเนาะ อยู่ลำปางนี่เปิ้นกิ๋นทุกวันเลยครับ วันนึ่งนี่นะ โอ้ เป๋นถ้วยเป๋นจานนี่กิ๋นหมดเลยนะครับ วันนี้ก็อันเมินนานได้กิ๋นเตื้อมาบ้านเนาะ บ่ได้ไปซื้อผักหื้อนะครับเนาะ ก็นั่งรถเข็นครับ เดี๋ยวนี้ก็บ่ใค่นั่งนะครับเด้อ รถนี่นะ ตึงบ่ใค่นั่งนะ เดี๋ยวนี้นะ นั่งสักกำมันก็ใค่ลุกละนะครับ บ่ฮู้เหมือนกั๋นครับ เปิ้นถ้าจะอัน หันพื้นที่นะครับ ในก๋านวิ่งเล่นเยอะเนาะ บ่ค่อยนั่งเหมือนต๋อนอยู่ลำปางนี่ โอ้ พื้นที่มันน้อยเดียวนะครับเนาะ เปิ้นก็นั่งอยู่นี่นะครับเนาะ ใก้ป้อใก้แม่เปิ้นก็บ่ได้งอแง เปิ้นก็บ่ได้ลุกไปไหนนะครับ แต่อยู่เนี่ยพื้นที่ในก๋านเล่นมันเยอะนะครับ